ถึงจุ
นี่ครับซอยจุครับผมจวดจาดฟาดบึม
เราบ่ทันกิน ไว้
แล้วก็ก้อยครับ
ครับผมสิ
เนี่ยใส่
กิน
ได้จังไงเนาะ
นี่ต้มปลาเนาะอาหารเช้า
น้ำยา
งานบุญครับ
ผมว่าท่านไปซื้อมาที่สุด
มีงานบุญที่บ้านเป็น
แม่
เราไม่
ญาติ
ลองซิมเบิ่งก็ได้
ปี เขาลาดีใส่
โอ้ยมันนั่นขา
เดี๋ยวจะลองก้อยสักคำหนึ่งนะครับ
เออพูดตั้งแต่
โอ้ย
ตีนงานแล้วเหรอแต่ว่าเพียมันขมพิลิ้น
บ่แม่น อัน อยู่หม้องเฮ็ดงานเฮาแหม
แต่คน
ตู้ว่ามันมันจำลาบ
ไม่เคยกินดิบนะครับ
เริ่มเกิดพอว่ามันกินผักแกนขม
มันเอาเกลือห้อยฟันหนึ่งมันก็คุย แล้วก็ข้ามหนึ่งมันก็เอาเกลือใส่คุย
เดี๋ยวในพลลอง
ไปไปมาเกลือละลายพวกเฮามากินน้ำเค็มไป
จวดจาดฟาดบึ้มนะครับ
เข้ม
หมด
ครับ
มาเบิดแล้วได้เลย
อยู่หม้องเฮ็ดงาน
จวดจาดฟาดบึ้มคำหนึ่งครับ
เมื่อให้ยามานั่งนี่แทบยับไป
นี่เด้ให้นางขางรัด
เอาบ่ถึงจุ
นี่เด้หยิบใส่หยิบ
อยู่ไสก็มากิน
บ่ค่อยกินหลายดอก
แซ่บครับ อืม
อยากกินพ่อหน่อย
ไปกินเขาจะกินเป็นบ่มันก็ได้หมู่มันกินน้ำหมูหมู่เขาก็ดังไฟ
ปลาแรดตัวเมื่อวานครับปลาแรด
ตะแก้วครับตะแก้วลูก
กินลาบนี่เป็นอันยอดแห่งเลยไปน้องแสบยาง
บ่อนอันนี้ไว้ท่าพ่อโลด
เอาแก้วหนึ่ง
เขาก็กลัว
เอาเออเอาไปตะแก้วแล้วก็เอานี่แม่นหนึ่ง
ยิ้วเขายิ้วเขาไปน้องแสบยางที่ตลาด
เอาสอน สอนยังอีก บ่หันนะแม่สอนยังอีกบ่น่ะ
สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับวันนี้อาหารเช้ามีคั่วเนื้อเนาะซอยจุจวดจาดฟาดบึ้มครับนี่ซอยจุครับ
แก้ว
นี่ปลาแรดเนาะปลาแรดเมื่อวาน
ว่ามีอะไร
จางมัน
บ่พอดี
ทานกันมั่งวันนี้นะครับ
ก็มีแจ่วนะครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่อง Nai phon ดูเลย เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ